ยกซ้ายปัดซ้ายปัดขวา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 แล้วแกนตึงนะตึงนะคนดูแกนแกนจริงนะเนี่ยแกนจริงนะเนี่ย ปัดซ้ายปัดขวา
วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนหาเพชร Free Fire และท่าปักธงสุด rare แบบง่ายๆกันนะครับก่อนอื่นนะครับให้เข้าไปที่เว็บ เอ็ม วี พี Zone เลยนะฮะหลังจากเข้ามาแล้วนะครับก็กดเข้าสู่ระบบด้วย Facebook เลยนะครับทุกคนก่อนที่จะไปสุ่มก็กดเข้าไปที่เติมเงินก่อนเลยนะครับผมจะเลือกเป็นระบบหักผ่านด้วย True Wallet นะฮะแล้วให้เราทำการโอนเงินเข้าเบอร์นี้เลยนะครับแล้วนำเลขอ้างอิงที่ได้มากรอกนะครับแล้วก็รอประมาณ หนึ่งถึงห้า นาทีนะครับเงินก็จะเข้าให้เรานะฮะเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มของรางวัล Free Fire สุดพิเศษนะครับเพราะมันมีท่าปักธงด้วยนะครับไปแล้วก็ไปเริ่มหมุนกันเลยนะครับรอบแรกโอ้โหไม่ได้ทุกคนไม่เป็นไรเราก็สุ่มใหม่กันนะฮะรอบที่สองยังไงปุ๊บเฮ้ยได้หกสิบแปดเพชร <laughs> ก็พอได้นะฮะรอบที่สามมายังไงเฮ้ยทุกคนได้ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด คุ้มนะถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มไปสุ่มต่อสุ่มต่อสุ่มต่อมาครั้งที่สี่ยังไงอันนี้เพชรใครได้เอ่ยโอ้โหได้ให้เครดิตไว้เป็นไรนะฮะมาหมุนกันต่อเลยทุกคนเฮ้ยทุกคนหรือว่าผมจะได้ท่าปักธงเฮ้ยทุกคนผมได้ท่าปักธงว่ะโคตรคุ้มทุกคนเราสามารถกดดูของรางวัลได้เลยนะครับเราก็นำเลขที่ได้ไปเติมในเว็บเติมเพชร Free Fire ได้ตามปกติเลยนะฮะทุกคนวิธีรับของรางวัลก็ทักไปที่เพจ เอ็ม วี พี Zone ได้เลยนะครับหลังจากนั้นแอดมินก็จะให้ ไอ ดี เรามานะฮะไปแล้วก็ไปเช็คกันเลยนะฮะตอนนี้เราก็มีเพชรจำนวน สามพันแปดร้อย เพชรกับท่าปักธงสุด rare แล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะฮะสำหรับใครที่อยากสุ่มเพชร Free Fire ราคาถูกและ ไอ ดี ปักธงสุด rare และของอื่นๆอีกมากมายนะครับก็สามารถมาสุ่มได้ที่เว็บ เอ็ม วี พี Zone เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม
โอเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม PPCG นะครับ คือวันนี้ผมไปนั่งดูคลิปคลิปหนึ่งมาเนี่ย เป็นคลิปของพี่กูตู่นะครับเขามาล้างแค้นผมนะครับ ตบผมไป เจ็ดห้า เลยนะครับ ก็คือวันนี้ก็จะไปล้างแค้นเขากลับนะครับ เนี่ยไอดีนั่งแกนเนี่ยไปตบเขาใน stream กันนะครับไอดีนั่งแกนเนี่ยได้มาได้ยังไงครับ ก็คือรหัสนี้ผมไปยืมจากยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะที่ชื่อช่องว่าไซโคนะครับ ก็เป็นคนที่เราเกียร์ไปในคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราส่งไอดีห้องกับรหัสเนี่ยไปให้พี่กูตู่ใน stream เลยนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนเข้าห้องกันเลยนะครับ ไป
มาคอนโดมาคอนโดห้องต่อไปเลยห้องอะไรครับเนี่ย ชื่ออะไรครับเนี่ยคนดูแรงอะไรเนี่ยห้าเก้า อ้าวแรงแกนด้วยนะเห็นปะ คนดูมันจัดละแรงแกนคนดูครับช่วยผมดูนะผมยิงกับแรงแกนนะเนี่ย
มาครับ ตอนแรกก็จะเล่นเป็น Desert นะครับ มามามา ตอนนี้จะโดนพี่กูตู่น้ำมาเนี่ยมา ช่วงนี้พี่ตู่แบบโคตร top form นะเล่นตึงมากนะ โหปุ๊บไม่โดนเอ้ย พี่ตู่ตัวก็แตกพี่ตู่ ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน มามามา ไม่โดน โหตึง เอ๊บโฮ้ยได้เปิดก่อนอ่ะคนดูได้เปิดก่อน
เฮ้ยแกนจริงๆด้วยคนดูถ้าแกนปลอมมันจะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับอันนี้เป็นแกนจริงนะไม่ได้ต้องโดบละ
มาครับมาแปลกกันเนี่ยแบบได้เปิดพี่กูตูก่อนอ่ะปกติโดนเปิดนะโอ้โห นัดแรกก็ยิงตัวเลย ปึ๊บไม่โดน โห ปกติอ่ะพี่กูตูแบบจะเปิดผมก่อนตลอดเลยนะตอนนี้แบบได้เปิดพี่กูตูโหไม่โดน มา มาวันนี้พี่พี่กูตูแบบดูตึงมากเลยนะ ปึ๊บอ่าฮ่าโดนหัวเฉยเลยแอ๊กแอ๊กโชว์มังกรหน่อย
ยกซ้ายปัดซ้ายปัดขวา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 แล้วแกนตึงนะตึงนะคนดูแกนแกนจริงนะเนี่ยแกนจริงนะเนี่ย ปัดซ้ายปัดขวา ต้องโดนหนักๆ
มาครับมาโอ้โหสกอร์นำมาสองศูนย์แล้วว่ะ เดี๋ยวโดนพี่ตู่แบบสวนทีเดียวแบบเจ็ดสองอะไรเงี้ยโอ้โห พี่ตู่เขายิงคมมากนะครับปึ๊บ แต่ผมเน้นเล่นเล่นพิ้วไงเออ เฮ้ย โหไม่โดน มาครับ ปึ๊บเฮ้ยเข้าหัวนิดนึง มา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  ปึ๊บเฮ้ยโหแดงเถือก แจ๋ว
ตัวนะตัวนะตัวนะ โหจะโดนแกนตบเจ็ดศูนย์ปะเนี่ยเฮ้ยไม่จริงอ่ะไม่ใช่นะไม่ใช่นะคนดู
เฮ้ยคนดูสกอร์สามศูนย์แล้วนะเฮ้ย พี่ตู มา ช่วงนี้แบบจะได้เอาคืนแล้วจะได้แก้แค้นแล้วตอนนั้นโดนตบแบบเจ็ดห้าเลยอะโดนตบไปเจ็ดห้าเลยอะ ก็ได้เอาคืนแล้วมา เอ้ยโอ้โห โดนแล้ว
เอ้าเอ้าแกนตายแล้วเหรอนั่นเองนะเขาเรียกว่าเป็นการให้แบบให้ศัตรูตายใจนะครับคนดูให้เขานำไปก่อนให้เขาแบบดีใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มาครับพอดูโหไม่น่าพูดเลยโดนแบบโดนยิงเลยอ่ะมา ต้องเล่นดีๆแล้ว มาคงยาปุ๊บผมไม่โดน ปุ๊บโห พี่ตู่เล่นแบบโคตรไวนะครับเป็นคนที่แบบเล่นยิงคมและเล่นไวมากนะพี่ตู่เนี่ย มา โห ไปจ้า นี่นี่หมุนจอหมุนจอ ไม่โดน ไปแล้วไปแล้ว วัดตัวตัว มา ปึ๊บเฮ้ยโอ้โหแม่งโคตรคม
เอ้าเอ้าแกนร่วงแกนแกนแกนมาสเตอร์หรือแกนมะม่วงครับเนี่ย
โอเคนะคนดูผมไปดูไฟล์คลิปที่ผมอัดไว้เนี่ยคลิปมันค้างนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับช็อตนี้นะเดี๋ยวตัดไปตอนมุมมองพี่กูตู่เลยนะครับขออภัยด้วยนะครับ
คนดูว่าเรียกว่าแบบให้เหยื่อตายใจก่อนคนดูไม่ต้องห่วงหรอกให้เขามาก่อนให้เขามาก่อนอากาศมันหนาวต้องให้เขามาก่อนนะให้เขามาก่อนอากาศมันหนาว เอ้าเม็ดเดียวเองนะแอคหน่อยละกันยิงแกนมะม่วงเอ้ยไม่ใช่แกนมาสเตอร์แกนมาสเตอร์คือเขานะครับแกนมะม่วงอะคือผมเองครับคนดู
มาครับคนดูโหสามสามแล้วตอนแรกนำสามศูนย์อยู่เลยโดนพี่ตู่แบบตีมาสามสามเลยอะ มาครับครับตอนนี้ก็ต้องเล่นดีๆหน่อยละเดี๋ยวแบบแพ้ขึ้นมานี่ พี่ตู่เป็นคนที่ตามเกมไวมากนะครับมา โอ้ยโอ้โหโดนยิงหัว มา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 ปุ๊บ ไล่จี้ไล่จี้ต้องไล่ต้องไล่ ต้องเล่นไล่โอ้โหโหโหแต่ก็เสียอยู่เหมือนกันนะปุ๊บไม่โดน มา ไม่โดน โห ผมลากโคตรแรงอ่ะ ปุ๊บ เอ้ยโอ้โหระยะจูบเวอร์เกิน
โอ้โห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 จะตายจะตาย ยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวา เอาล่วงแกนมาสเตอร์ก็ล่วงได้นะครับแกนมาสเตอร์ก็ล่วงได้ <laughs>
มาครับคนดูตอนนี้ก็โดนพี่ตู่นำมานะครับแบบเป็นคนที่ตามเกมไวมากอะนะมาพุ่งย่า ปุ๊บโอ้โหไม่โดนเฉยเลย มา ปุ๊บไม่โดน เฮ้ยโอ้โหเกือบยิงได้ เฮ้ยนี่ไง ติดไอ้บอล
เอ้า มันติดอ่ะมันติดมันไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> คนดูมันออกไม่ได้ ขังตัวเองไม่รู้อ่ะไม่รู้ทำไมไปขังตัวเองไว้อย่างนั้นน่ะโหสี่เท่าละสี่เท่าละ ต้องโดบละต้องโดบละ
ครับตอนนี้สกอร์ก็สี่สี่นะเริ่มเริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มเสมอแล้ว ตึงเกินพี่ตู่นี่ ปุ๊บ หนึ่งนัด สองนัดไม่โดน นี่ไงสามนัด
ซ้ายไปขวาซ้ายขวา ต้องหาแล้วปะ ไม่ใช่ละไม่ใช่แกนน้ำม่วงละแกนมาสเตอร์
มาครับมาครับตอนนี้สกอร์ก็ห้าสี่นะ มา ตอนนี้เราได้นำแล้ว โล่งใจมานิดนึง โหแดงเถือกไม่ตาย มันไปได้ไง มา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  ปึ๊บไม่โดน นี่ยิงตัวเฉยเลย เฮ้ยทางนี้ดีกว่ามาต่อย แล้วก็ปึ๊บ นี่
จะตายจะตายคนดูอีกเม็ดเดียวตาย อันแน่อันแน่ภาษามากกว่านะ
มาครับมาครับตอนนี้สกอร์ก็หกต่อสี่นะ โชว์ผิวโชว์ผิว นี่ซิกแซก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 แล้วก็ปึ๊บ เม็ดเดียวนี่ไงพี่ตู่ มาล้างแค้นแล้วมาล้างแค้นแล้วมา
แพ้ไม่ได้ครับเราจะแพ้ไม่ได้ เม็ดเดียว
สำหรับใครที่อยาก test clan หรือเล่นสร้างห้องกับผมเนี่ยสามารถมาเล่นได้ใน stream nonolive นะครับ ไอ ดี ก็ตามภาพเลยนะครับผมก็จะ stream สองทุ่มถึงเที่ยงคืนของทุกวันเลยนะครับก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะที่เอารหัส rank Grand เนี่ยไปเกณฑ์พี่กูตู่ใน stream นะครับก็ต้องขอบคุณพี่แซมด้วยนะครับจากช่องไซโคนนะครับที่ให้รหัส rank Grand มาเล่นนะครับโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับหรืออยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ